ทีนี้เมื่อบ่มอินทรีย์บารมีไว้มากแล้วเมื่อถึงกาลเนี่ย เดี๋ยวมันจะมองเห็นโลกน่าเบื่อเองเพื่อถึงคราวแล้วก็โอ้เราดิ้นมาตั้งนานแล้ว ว่าจะรวยมันก็ไม่รวยบางทีบางครั้งเนี่ยแม้จะได้ทรัพย์มาได้สักพักหนึ่งก็ได้ใช้จ่ายอีก ทีนี้มันจะมองดูบ้างแม้แต่คนรวยก็เหมือนกันรวยแล้วก็ สุดท้ายก็ลงไปสู่ความชราสุดท้ายก็จะหมดสภาพไป อะไรเลยเป็นที่พึ่งในยามนั้นทรัพย์สมบัติมันเอาไปไม่ได้นี่ เดี๋ยวมันก็จะเกิดความดุลพินิจแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็มันจะหาทางออก แล้วมันก็แสวงหาธรรมเหมือนอย่างพระพุทธเจ้านี่ขนาดเป็นระดับกษัตริย์รวยขนาดนั้นเพิ่นยังออกได้ ใช่ไหม พระโมคคัลลาภาษาลีบุตรกับเศรษฐีใหญ่นั่นน่ะ สละทรัพย์สมบัติออกหมดออกบวชเลย ไม่ได้ยอมรับมรดก นะจนกระทั่งตระกูลนี้สูญสิ้นเลยเพราะว่าตระกูลนี้ออกบวชหมดทั้งครอบครัวเลย เหลือแต่แม่คนเดียว พ่อก็ตาย ตระกูลนี้ มีทั้งหมด7คน ออกบวชบรรลุธรรมเป็นอรหันต์หมด ผู้หญิง4ผู้ชาย3รวยมาก สมบัติ80โกฏ800ล้านนั่น เงิน800ล้านนะไม่เอาเลย นี่ ของเราไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ถึง800ล้านนะ แต่ก็ดิ้นรนอยู่ นี่ทีนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่บุญเก่าที่เขาสะสมไว้ เราทำบุญทุกครั้งเราก็ตั้งปณิธานว่า เหตุปัจจัยของบุญนี่ จงให้เกื้อหนุนไปสู่มรรคผลนิพพานคือได้พบทางพ้นทุกข์ในเบื้องหน้าทำบุญเมื่อไหร่ก็ตั้งปณิธานอย่างนี้ แต่ถ้าเราตั้งทำบุญเมื่อไหร่ก็ขอให้ยะขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ถูกเลขขอให้มีโชคขอให้มีคู่ขอให้มีสามีขอให้มีภรรยาขอทำบุญก็ขอให้มีลูกถ้าไม่ค่อยมีลูกก็อยากมีลูก นะ ไม่รวยก็อยากรวยอย่างเงี้ยทำบุญเมื่อไหร่ก็ตั้งปณิธานแบบนี้มันก็เลยไม่พ้นทุกข์ไง มันไม่เป็นบารมีไงคนที่ทำบุญเมื่อไหร่ก็ตั้งปณิธานปรารถนาพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าเพิ่นทำบุญในชาติก่อนๆเพิ่นก็ทำบุญเมื่อไหร่เพิ่นก็ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหม เพราะว่าท่านมีหัวใจเป็นโพธิสัตว์ไงปรารถนาพุทธภูมิ ถ้าเป็นสาวกต่างๆเพิ่นก็ทำบุญเมื่อไหร่ก็ปรารถนาเป็นสาวก แต่เราไม่ได้ปรารถนาสาวกปรารถนาพ้นต้องการพ้นทุกข์ เพราะว่าเราแสวงหานี่มันทุกข์นะ กว่าจะได้เงินมานี่ทุกข์ยากลำบากใช่ไหม ได้ทรัพย์สมบัติมาเยอะแล้วไม่พอได้ เดี๋ยวมันก็มีเครื่องหมายอีกนะถ้ากูได้ตัวนี้ได้รถแล้วกูจะมีความสุข ได้รถได้บ้านแล้วจะมีความสุข พอได้บ้านแล้วก็ได้ ตู้เย็นมีความสุข แล้วได้แอร์จะมีความสุข ได้มอเตอร์ไปใกล้ๆนี่มันใช้รถใหญ่ไม่ได้แล้วมอเตอร์ไซค์แล้วจะมีความสุข แต่ได้หมดทุกอย่างแล้วหาความสุขไม่เจออยู่เนี่ย <laughs> ใช่ไหม ได้หมดทุกอย่างแล้วอันนี้ก็ได้แล้วอันไหนว่าจะมีความสุขอ๋อถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้ผัวจะมีความสุขได้เมียจะมีความสุข บางคนผู้เจ้าว่าได้ผัวก็ทุกข์กับผัวได้เมียก็ทุกข์กับเมีย พอได้ผัวได้เมียนะไม่มีลูกได้ลูกแล้วจะมีความสุข พอได้ลูกมาแล้วลูกดื้อแล้วได้ลูกดีแล้วจะมีความสุขเอ้าวะนี่ ใช่ไหม ไอคนที่ได้ลูกดีไปสังเกตได้ลูกดีลูกดีหลายมันไม่ดื้อ มันถูกเขาเอาเปรียบนะทุกข์ใจ <laughs> มันดีเกิน ชั่วก็ไม่ดีดีก็ไม่ดี มันก็เลยทุกข์ดังนั้นแหละพระเจ้าว่ามันทุกข์ดังนั้นทีนี้มันเมื่อมันเห็นดุลพินิจเห็นอย่างนี้มันก็จะหาทางออก เราไม่ได้เกิดมาชาติเดียวนี่ ใช่ไหมล่ะเพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นไปรู้ไปเห็นเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจนี่เราไม่ได้ฟังเทศฟังธรรมไม่ได้ฟังคำสอนของพระอรหันต์นะจะเราคิดว่าเราอย่าคิดว่าเกิดชาติเดียวตายชาติเดียวนะ แต่พอมาศึกษาเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นทำสมาธิ จนระลึกชาติหนหลังเนี่ยโอ้ชาติก่อนเพิ่นตายนรกอยู่ก็มีชาติก่อนเป็นหมูเป็นหมาก็มีชาติก่อนเป็นเป็ดเป็นไก่ก็มีชาติก่อนนรกก็มีเป็นผีเป็นเปรตก็มี เกิดกษัตริย์เกิดยากจนเกิดเศรษฐีเกิดมาหมด กรรมที่มันทำเนี่ยมันกิเลสไม่หมดมันเกิดตาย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 ทำกรรมไปเรื่อยๆมันไม่จบไง เมื่อท่านไปรู้ดังนี้อ๋อสาเหตุแห่งความแก่ความเจ็บความตาย เพราะท่านไปเห็นคนแก่เจ็บตายใช่ไหมเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายใช่ไหม ท่านว่าเอ้าทำไมคนมาสนุกสนานไม่หาทางหนีเมื่ออนาคตข้างหน้าต้องเป็นอย่างนี้หมด ไม่มีใครรอดไง แต่หาทางรอดได้ไหมบอกไม่มีไม่มีมันต้องมีหนทางหน้าเพิ่นก็เลยออกไปบวชไง แล้วค้นไปค้นมาอ๋อนี่แก่เจ็บตายมันมาจากการเกิดนี่ไง ถ้าไม่อยากแก่จะต้องไม่เกิดทำยังไงถึงไม่เกิดอะไรเป็นเชื้อล่ะกิเลสนี่ไงพระเจ้าเชื้อเป็นเชื้อเป็นเชื้อนี่มันทำให้สั่งสมกรรมไงใช่ไหมเราดิ้นรนตามความอยากนี่ไง ใช่ไหม ถ้าดับเชื้อ จิตมันจะอิสระเมื่ออิสระปุ๊บมันจะไม่มีภพเพราะไม่มีเชื้อไปเกิด เนี่ยพระเจ้าท่านบอกว่าอ๋อร่างกายนี้มันเกิดแล้วมันต้องแก่เจ็บตายแต่ว่า มันจะไม่มีเกิดอีกมันจึงไม่มีร่างกายอีกเมื่อมีร่างกายอีกไม่มีทุกข์ไม่ต้องแสวงหามาปนเปื้อนร่างกายนี้อีกมันเลยไม่ทุกข์ แต่กว่าจะได้ตัวนี้ได้เนี่ยต้องอาศัยบุญบารมีที่สั่งสมและตั้งปณิธาน นะ ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเราก็มาถ้าเราเข้าใจแล้วก็เอาโอเคเราไม่ค่อยมีเวลามันต้องประกอบอาชีพต้องทำไร่ทำนาต้องทำงาน เมื่อเป็นอย่างนี้เราทำบุญนานๆทำทีหนึ่งแต่เราตั้งปณิธานว่า ขอให้พบทางพ้นทุกข์อย่างเดียวโดยถ่ายเดียวให้พ้นจากทุกข์ นานเข้านานเข้าเดี๋ยวบุญมันก็ตักเตือนขึ้นมาจิตมันก็เริ่มจะดูดซับ มันจะมองโลกมองเห็น บางคนก็ยังไม่มีครอบครัวหรอกมองเห็นเพื่อนเขาทะเลาะกันมองเห็นลูก มาร้องหาเงินแม่เอ้ยไม่มีเงิน ลูกอยากได้เหมือนเขาไม่ได้ตัวเองไม่มี อ้าวมันทุกข์ขนาดนี้เหรอมีครอบครัวเดี๋ยวหน่อยทะเลาะกันกับผัวอีก ทะเลาะกันกับเมียอีกทะเลาะกับครอบครัวอีก เดี๋ยวมีปัญหากับข้างบ้านอีกอ้าวมันหลายอย่าง เมื่อมันเห็นมันก็น้อมมาเป็นทุกข์ได้ แต่คนส่วนใหญ่นู่น ไปเจอแต่ประเภทสร้างภาพ สังเกตดูนะ ออกต่อหน้าสังคมทำท่ายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคู่นี้รักกันดีแต่อยู่ในบ้านที่ไหนได้ <laughs> ใช่ไหมส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะใช่ไหมล่ะหน้าไหว้หลังหลอกเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอก <laughs> หน้าไหว้มันดูดีดีแต่ด้านหลังไหนได้ มียักษ์กินียักษ์กิโนใส่กันอยู่ ยักษ์กับยักษ์ ผัวกับยักษ์เมียก็ยักษ์ นะขุมตาเขียว <laughs> แม่นบอก เบิ่งกระคักด้วย ดูให้ดีๆมันเป็นอย่างนั้นแหละ คนส่วนใหญ่มันเห็นภาพอย่างนี้แหละ เห็นดาราเขาแต่งงานเขาก็หวานจ้ะ ไม่นานเข้าหน้าบูดใส่กันแหละแต่ละคู่ไม่เห็นคู่นะมันยั่งยืนแล้วไม่เห็นสุขเลยเห็นไหม
งานก็เลิกกัน
ไหนว่าสุขอ่ะมันไม่เห็นสุขเลย เห็นไหม พระเจ้าว่าสุขมันมีอยู่จะเป็นสุขขั้วชั่วช้างกระพือหูชั่วงูแลบลิ้น พระเจ้าเรียกผัสสะอันเป็นชั่วช้างกระพือหูและงูแลบลิ้นเนี่ย เป็นเครื่อง รัดรึงยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์และสัตว์ด้วยนะ มึงดูหมามันทะเลาะกันเดี๋ย มันแย่งตัวเมียแย่งตัวผู้ ใช่ไหมรัดรึงจัดจิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในโลกหาทางหลุดไม่ได้ นี่บัณฑิตมองเห็นโทษตัวนี้จึงพิจารณาเพื่อหาทางออก เห็นไหม ร่างกาย ทำไมพระพุทธเจ้าจึงว่าร่างกายนี้เป็นของสกปรกดูให้ดีๆนะ เป็นอสุภะนะใช่ไหม คนมาสอน เราก็ว่าอสุภะสกปรกได้ยังไง เป็นของไม่สวยไม่งามนะเอ๊ะไม่สวยไม่งามได้ไงเราแต่งขีดตัวแต่งก็คือแต่งให้มันสวยไง ถ้ามันสวยไม่ต้องแต่งใช่ไหม อันนี้ก็เรียกทั้งตกทั้งแต่งแต่ง ทั้งอาบน้ำทั้งใส่น้ำหอมเพราะมันเหม็นไงร่างกายนี่เหม็นแปรงฟันทำไมต้องแปรงเพราะมันเหม็น เพราะมันเคี้ยวซากศพ ที่เอามาปรุงเป็นอาหารเนี่ยเรียกว่าอาหารเนี่ยมันก็คือซากใช่ไหมเราเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเป็นเคี้ยวซาก ซากมันติดตามไรฟันนี่มีกลิ่นเหม็นมาก ใช่ไหม ทุกคนรู้ด้วยตัวเองอ่ะล้วงปากมาดมดูสิแล้วก็รู้เองใช่ไหม นั่นแหละ ทีนี้มันก็รู้เลยว่าอ๋อร่างกายนี้มันของเหม็น ใช่ไหม ที่มาฉีดว่าปากหอมหอมมันหลอกกันฉีดใส่ปากแล้วก็ว่าหอม ฮะ ใช่ไหม เอาน้ำหอมมาฉีดว่าหอม แล้วก็แล่นเหม็นจะตายแล้วฉีดน้ำหอมโปะ <laughs> อันนี้เป็นสัจธรรมนะ นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นมองมุมนี้เมื่อมองมุมนี้ราคะมาที่เกิดมันก็ไม่เกิดมันก็ไม่มุ่งไม่ปรารถนาใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องดัดกระดัด ตัดกามเมื่อตัดกามได้นี่จิตนั้นถ้าตัดกามได้แล้วมันไม่มุ่งต่อการมีคู่แล้วก็อีกอย่างนึงคือหมายความว่ามันเป็นเรื่องการมีคู่เนี่ยเป็นเรื่องทุกข์ ใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อมันเข้าใจภพเข้าใจธรรมะแล้วมันก็ต้องการตัดภพเมื่อต้องการตัดภพมันจะพยายามจะดูตัวนี้จนกระทั่ง มันไม่ได้อาลัยกับรูปเพราะร่างกายนี้เป็นเครื่องตกแต่ง หนังลองถลกหนังดูสิคนว่าหล่อๆสวยๆเนี่ยลองถลกหนังออกดูสิ พอหนังห่อก็จริงหนังห่อเข้าไปแล้วเนี่ยใช่ไหม พอหนังห่อเข้าไปแล้วนี่เอาลองไม่อาบน้ำสัก3 วันเนี่ย ฟันไม่ต้องแปรงสัก3 วันขี้ฟันเขอะอยู่ ฮะ เอาถ้าว่ามันหล่อมันสวยแปรงออกทำไมใช่ไหม แสดงว่าการแปรงเนี่ยเขาเรียกว่าตกแต่ง นี่หลงการตกแต่ง เนี่ยเราก็ตกแต่งใช่ไหมล่ะมันถึงไปได้แต่อยู่ในว่าตื่นมาแล้วไม่ตกไม่แต่งด้วยผมลุกลกลุงลงลังน่ะขี้ตาเต็มตาอยู่ไปได้ไหม ไม่ได้มันต้องตกแต่งใช่ไหมพอตกแต่งก็ว่าสวยแล้วมัน ก็ว่างามก็ว่าหล่อ อันนี้คือสัจธรรมธรรมะนี่ก็คือการดูของจริง ที่เราแต่งนี่เรียกว่าของหลอก ทีนี้ไปยิ้มสวยยิ้มใส่กันใส่น้ำหอมแล้วเดินเข้าไปยิ้มว่าฉันสวยไหมนี่รู้เขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกโอ้ยสวยหลอก <laughs> เนี่ยรู้เขาหลอกเต็มใจให้หลอก ใช่ไหม หลอกกันทั้งนั้นเลย <laughs> หลอกกันทั่วโลก เนี่ยไปกลัวผีข้างนอกผีหลอกนี่คนหลอกกันเนี่ย <laughs> น่ากลัวดิคนหลอกกัน <laughs> นี่แล้วมันหลง นะหาทางออกการหาทางออกนี่ก็พระพุทธเจ้าชี้ทางแล้วนี่มันพ้นทุกข์ แต่ธรรมดาแหละยุคนี้มันเครื่องล่อเยอะ สิ่งต่างๆทำให้คนหลุดจากกับดักพวกนี้ได้ยาก เพราะนั้นเมื่อเราดึงออกยังไม่ได้ปัญญาของเรายังไม่ถึงพิจารณายังไม่ พิจารณาตามอย่างนี้อยู่แต่ว่าจิตมันก็ไม่ยอมรับเพราะว่าอินทรีย์และปัญญาและสติสมาธิของเรายังไม่บริบูรณ์ เพราะนั้นอะไรจะเป็นเครื่องพึ่งก็กุศลเหลือแต่กุศลกับถ้ากุศลของเรามันก็ทำได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง อย่างน้อยมันก็เป็นสุคติโลกสวรรค์แค่นั้นเอง แล้วถ้ามีพระเจ้าองค์ข้างหน้ามันก็จะจิตน้อมไปเจอศาสนามันจะไม่หลุดจากศาสนาเพราะเรามีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ชาติใดเราก็ได้พบพุทธศาสนาได้สั่งสมบุญได้สั่งสมบารมีไป เท่านั้นแหละ จะกลับ
ก็อยาก ปฏิบัติเหมือนกันนะครับอาจารย์
ไม่ต้องอยากหรอกปฏิบัติโลด
มันยังติด
ข้าแต่อยากมันบ่ได้
หาเงินหาทองนะครับ
หาจริงๆแล้วการปฏิบัติน่ะ เราปฏิบัติพร้อมกับการหาแสวงหาทรัพย์ทางโลกได้ ก็เรารู้อยู่กับความโกรธมันออกมา เราจะดับมันด้วยวิธีไหนความโลภมันออกมาดับด้วยวิธีไหน เราดำเนินชีวิต ขยันหมั่นเพียรตามปกติ ขยันแต่ว่าจิตได้เท่าไหร่ยินดีตามมีตามได้ ไม่ได้อิจฉาคนอื่นอ๋อความสามารถเราได้เท่านี้ เราก็ต้องรู้จักแบ่งทรัพย์ใช้จ่าย นะแบ่งทรัพย์ใช้จ่ายอย่างที่พระเจ้าเพิ่นสอนมึงแบ่งไป4ส่วนนะส่วนหนึ่งเลี้ยงชีวิตอย่างเช่นว่าเราหาได้400วันหนึ่ง เราก็เป็นอาหารเลี้ยงชีวิตสัก100อีก2ส่วนเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน มันต้องมีเงินเก็บนะ อีก1ส่วนนี่เป็นทุน ทุนอะไรถ้าเราทำธุรกิจเราก็จะไม่ต้องมีทุนถ้าเราไม่ทำธุรกิจเอาไว้ทุนตรงไหนวะ ก็เอามารวมเป็นของเลี้ยงชีวิตซะ เก็บสักครึ่งหนึ่ง
มันนะครับส่วนใหญ่มันจะ
ส่วนใหญ่ถลุงหมดเลย
แต่มาแต่
เอาอย่างน้อยได้แบ่ง4ส่วนถ้าถลุงไม่หมดก็ เอาไว้สักส่วนหนึ่งก็ได้ ถ้า400กินสัก300คือวันหนึ่งอย่าให้เกินต้องมีให้มีเงินเก็บนะ พระเจ้าว่าคนที่มีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเนี่ยคนนั้นจะ มีชีวิตคือไม่ก็ว่าอยู่ในโลกแม้ดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันก็ ไม่มีความเดือดร้อน แต่ส่วนมากมันไม่มีเงินเก็บเนี่ยเผลอๆไปกู้เขาอีก ใช่ไหม เงินเก็บก็ไม่มีแล้วก็รู้จักปิด เงินหรือปิดทรัพย์ที่จ่ายแล้วเป็นรั่วไหลแล้วไม่ได้ประโยชน์ อย่างเช่นว่าไปซื้อหวยซื้อเลข จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้อะไรตอบแทนเลยได้แต่กระดาษได้แต่ใบตัวเลขซื้อเลขก็เลยได้เลขมา ใช่ไหมหรอ คือยังซื้อแน่00ซื้อแน่11ซื้อแน่22เขาเขียน11ให้ ฮอดมือเอ้าผิดบ่ผิดจังได๋เขาให้ซื้อ00เขาเขียน00ให้ก็ถือปานนี้ตัว ถือตัวที่เจ้าอยากได้อยู่ <laughs> นั่นบ่ซื้อเลขก็ได้เลขตัว ก็ได้เลขนะ เขาเขียนเลขให้ปั๊บปั๊บหรือซื้อแน่เลข เขาเขียนเลขให้ปั๊บปั๊บเลยไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมซื้อสุรามาดื่มนี่พระเจ้าว่าให้ปิดกั้นเรื่องสุรา กินเข้าไปก็เมาเฉยๆทำให้เสียสติแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่คนดื่มสุราถ้าเมาแล้ว การงานก็เสีย ได้รับการติเตียนว่าเป็นขี้เมาอีก ใช่ไหม คนทำงานคนเมาเหล้าทำงานได้ไหม ทำงานตรงไหม มันมักผิดพลาดเลยเนาะ เวลาพูดก็สเปะสปะใช่ไหม เป็นคนไม่มีอายด้วยนะ ถ้าเมาหนักๆนอนกลางเกือกถนนไปดูดาราสวยขนาดไหนก็ตามเกือกถนนได้ แต่ถ้าอยู่ปกติไม่เมาเกือกได้ไหมเกือกได้ไหมเนี่ย เกือกถนนได้ไหมแต่ถ้าเมาเกือกได้เชื่อไหม เชื่อไหมเนี่ยเต้นไปเต้นมา อยู่ด้วยเกือกขี้หมาก็เกือกได้ ใช่ไหมนี่ถ้าเมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นไงพระเจ้าอ่ะมันเสียสุขภาพเสียภาพพจน์
ผมก็ยังกินอยู่ครับ
นั่นแหละรู้จักเอาออกนี่พวกนี้พระเจ้าเพิ่งมาตัดออกนี่เป็นอบายมุข อบายแปลว่าเบื้องต่ำมุขแปลว่าประตูประตูไปสู่เบื้องต่ำนะจริงๆกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วจนมาหอดปานนี่เนี่ยยังกินอยู่ยังหมูยักเศร้าอยู่เอาถ้ามันจะรวยยังกินเรามันก็รวยไปแล้ว ส่วนมากมีแต่ขี้ทุกข์เก่าๆกินเหล้าใช่ไหมใช้เรียกว่าใช้จ่ายเอาทรัพย์ไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ถ้าอุดอย่างนี้เขาเรียกว่าอุดรูรั่วในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เล่นพนันใช่ไหม ดื่มสุรา การพนัน พวกนี้พระเจ้าว่า เป็นของไม่มีประโยชน์พึงอุดเสีย เราก็ดำเนินชีวิตอยู่ผาสุกได้ป่ะเนี่ย มีเงินเก็บพูดด้วยเงินรั่วก็ไม่มี เลี้ยงชีวิตอย่างเดียวเนี่ยให้อิ่มหนำสำราญเป็นสุข ได้เงินเก็บด้วย ใช่ไหม ที่เราเป็นหนี้เพราะนี่แหละ การพนันบ้างเหล้าบ้างใช่ไหมพระเจ้าได้อบายมุข มันไปอบายมุขถ้าคนไหนปิดอบายมุขได้คนนั้นจะมีชีวิต ลองปิดดูสิ หวยก็ตามอดกั้นนะต้องอดกั้นดูอดกั้นดูสักเดือนหนึ่งแล้วจะรู้เลย